ประชากรของเราถูกทำลายเพราะขาดความรู้ พระเจ้าปฏิเสธ ไม่รับ ความรู้ ก็ ปฏิเสธพระเจ้า ในข้อนี้บอกว่าประชากร ก็คือ คนของพระเจ้า ถูกทำลาย เพราะขาดความรู้ เพราะเจ้าปฏิเสธไม่รับความรู้ เราก็ปฏิเสธเจ้าไม่ให้รับเป็นปุโรหิต ของเรา เพราะเจ้าหลงลืมพระบัญญัติแห่งพระเจ้าของเจ้า เราก็จะลืมพงศ์พันธุ์ของเจ้าเสียด้วย อันนี้ก็พระธรรมตอนนี้ก็จาก โฮเซยานะครับบทที่ สี่ข้อที่หก ได้พูดถึงคนที่ปฏิเสธความรู้ในพระคัมภีร์ ในธรรมบัญญัติของพระเจ้าพระเจ้าก็จะไม่ให้เป็นปุโรหิต และแน่นอนเมื่อเขาไม่รู้ทางของพระเจ้าเขาก็ต้องเดินไปทางอื่นทางอื่นก็นำไปถึงความพินาศ ดังนั้นข้อนี้จึงบอกว่า ประชากรของเราตายเพราะขาดความรู้นั้นความรู้ในพระเจ้าจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะเราประสงค์ความรักมั่นคงไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชา เราประสงค์ความรู้ในพระเจ้ายิ่งกว่าเครื่องเผาบูชา อันนี้ก็มาจากโฮเซยาบทที่หก ข้อที่หก พระเจ้าต้องการความรู้ในพระเจ้ายิ่งกว่าเครื่องเผาบูชา ในสมัยพระคัมภีร์เดิมก็จะมีการเผาเครื่องบูชามากมายนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะอ่านได้ว่า มีอะไรบ้าง และนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์ คือที่เขารู้จักพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ องค์เดียว และรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มา อันนี้กล่าวไว้ในยอห์นนะครับบทที่สิบเจ็ดข้อสาม ชีวิตนิรันดร์คือการรู้จักพระเจ้า รู้จักพระเจ้าสูงสุดรู้จัก พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นองค์พระเจ้าเที่ยงแท้ งั้นการรู้จักในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการรู้จักผิวเผินทั่วไป นั้นในข้อนี้จึงเน้นจึงบอกว่าการรู้จักพระเจ้านั้นคือชีวิตนิรันดร์ ทุกคนจากโลกนี้ไป ก็จะไปสองสองแห่ง นรก กับสวรรค์ สวรรค์ก็เป็นที่มีแต่ความสุขนี่แหละ นรกก็จะมีแต่ความทุกข์นี่แหละนะครับ บุคคลที่รักษาพระบัญญัติก็รักษาชีวิตของตน บุคคลที่ดูหมิ่น พระวจนะ ก็จะตาย อันนี้มาจากหนังสือสุภาษิต บทที่สิบเก้า ข้อสิบหก นี่พูดถึงการตาย ถ้าคนที่ รักษาบัญญัติเขาก็จะมีชีวิตอยู่ ถ้าเขาออกจากบัญญัติ เขาก็จะตาย อันนี้ เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ยิวชาวเมืองนั้นมีจิตใจสูงกว่าชาวเมืองเทสะโลนิกา ด้วยเขามีใจ เลื่อมใส รับพระวจนะของพระเจ้า และค้นดูพระคัมภีร์ทุกวัน หวังจะรู้ว่า ข้อความเหล่านั้นจะจริงดังที่กล่าว หรือไม่ จากบท นี้ หรือกิจการนะครับอันนี้มาจากหนังสือกิจการ บทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเอ็ด ชาวเมืองนั้นคือชาวเมืองเบโรอา ชาวเมืองนี้มีจิตใจสูงกว่าชาวเมืองเทสะโลนิกา เพราะเมื่อเขาได้ยินได้ฟังพระคัมภีร์ จากอัครทูต ที่สอนที่ประกาศ แล้วเขาก็กลับไปค้นดูในพระคัมภีร์ ว่าสิ่งที่ อัครสาวกพูด นั้น เป็นจริงไหม นั้นพระคัมภีร์ นี้หมายถึงพระคัมภีร์ไหนที่เขาไปค้นดู ก็ในพระคัมภีร์เดิมที่เป็นหนังสือม้วนนะครับเพราะตอนนี้ ยังไม่มีพระคัมภีร์ที่เป็นรูปเล่ม ในพระคัมภีร์เดิมก็จะมีหนังสือที่เป็นหนังสือเบญจบรรณนะครับหนังสือห้าเล่มแรกหรือหนังสือโทรา ที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วก็หนังสือผู้เผยพระวจนะหนังสืออิสยาห์เยเรมีพวกนี้นะครับ หนังสือในพระคัมภีร์เดิมก็พูดถึงพระเยซู กล่าวถึงว่าพระเยซูจะลงมา บังเกิดในโลกนี้เพื่อไถ่บาปมนุษย์โลก ซึ่งเป็นการพูดไว้ นะครับ ล่วงหน้า ในพระคัมภีร์ฉบับฟื้นฟูนะครับ ได้บอกไว้อย่างนี้ ชาวเมืองนั้นนับเป็นคนเปิด ใจกว้างกว่าชาวเมืองเทสะโลนิกา เพราะพวกเขา ต้อนรับพระคำด้วยใจร้อนรน และค้นดูพระคัมภีร์ทุกวันเพื่อตรวจสอบว่าข้อความเหล่านี้เป็นจริงหรือไม่ ตรวจสอบค้นดู นะใช้ว่าทุกวัน ศึกษาพระคัมภีร์ทุกวันเมื่อเขาได้ยินได้ฟัง เขากลับมาทบทวนดูในพระคัมภีร์อ่านดูในพระคัมภีร์ว่าเป็นจริง หรือไม่ นั้นการกล่าวพระคำของพระเจ้า ก็จะมีกล่าวกล่าวจริงกล่าวเท็จนะครับ เราจะรู้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จเราก็ต้อง อ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์ให้เข้าใจอย่างถูกต้อง เพราะเป็นเป็นเรื่อง ชีวิตและความตาย ในหนังสือฮีบรูบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสามนะครับได้กล่าวไว้ว่า นานมาแล้วพระเจ้าได้ตรัสกับมนุษย์ตั้งแต่สมัยโบราณหลายครั้ง หลายครา หลายวิธี ผ่านทางพวกผู้พยากรณ์ และผู้เผยวจนะ ในพระคัมภีร์ เดิมพระเจ้าตรัสกับมนุษย์ผ่านทางผู้พยากรณ์ผู้เผยวจนะ แต่ในสมัยนี้พระองค์จะตรัสกับ เราหรือตรัสกับมนุษย์ทางพระบุตร คือพระเยซู ผู้ที่พระองค์ทรงตั้งให้เป็นทายาทรับสิ่งทั้งปวง พระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลทางพระบุตร พระบุตรทรงเป็นแสงสว่าง แห่งพระสิริของพระเจ้า ทรงมีแก่นแท้เดียวกับพระเจ้า ทรงค้ำจุนสิ่งทั้งปวง ไว้ด้วย พระวจนะ อันทรงฤทธานุภาพของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงชำระบาปทั้งหลาย แล้ว ก็ประทับเบื้องขวา ของพระเจ้าสูงสุด ใน หนังสือตอนนี้ในพระคัมภีร์ตอนนี้ ได้พูดถึงว่า พระเจ้าได้ตรัสกับมนุษย์ในสมัยโบราณด้วยวิธีต่างๆแต่ในวาระสุดท้ายนี้ จะตรัสทาง พระเยซู ดังนั้นเราต้องฟังที่พระเยซู ว่าพระเจ้า ตรัสอย่างไร เราจะเห็นคนมากมายที่อ้างตัวว่า พระเจ้าตรัสกับเขาอย่างนั้นตรัสกับเขาอย่างนี้ มีนิมิตมาถึงเขาอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พระคัมภีร์ก็บอกไว้อย่างนี้เตือนไว้ อย่าไปฟังเขา เพราะว่าพระเจ้าจะตรัสผ่านพระเยซู ทุกวันนี้เรามีหนังสือพระคัมภีร์เป็นเล่มแล้ว เราสามารถอ่าน เพราะคำของพระเจ้านั้นในพระคัมภีร์ ถ้าเราอยากรู้เรื่องพระเยซู เรื่องชีวิตนิรันดร์ เรื่องการไถ่บาป เราก็ต้องดูในหนังสือพระกิตติคุณ ซึ่งได้กล่าวมาแล้ว